สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ เนื่องจากอาจจะไม่ได้มีเวลาในการเดินทางออกไปข้างนอกมากมายสักเท่าไหร่ไม่จำเป็นจะต้องออกไปทำงานนอกบ้านทำให้มีเวลาว่างเหลือเยอะมากขึ้น หลายคนมองหากิจกรรมค่ะที่จะช่วยบำบัดแล้วก็ผ่อนคลายความเครียด วันนี้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ มีหนึ่งกิจกรรมดีๆมาแนะนำซึ่งเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปจากสตูดิโอเวิร์กช็อป Pesano ย่านรามคำแหงจากกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ ซึ่ง Pesano นะคะนอกจากจะเป็นร้านขายของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ของใช้ส่วนตัวที่ลวดลายสวยงามมากๆแล้ว เขายังมีจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปสนุกๆประจำเดือนอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ขอแค่มีใจรักในศิลปะและก็งานฝีมือค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับเราได้ที่ร้าน Pesano นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางร้าน Pesano ก็ได้ยกเอาอุปกรณ์มาแชร์ไอเดียมานำเสนอเอ่อสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในรายการของเรา นั่นก็คือเวิร์กช็อปการทำสบู่หลอมเทนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณรัชนกตันคงจำรัดกุลหรือว่าพี่นก และคุณจุรีพรเบาใจหรือว่าพี่จูลี่จากร้าน Pesano ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาทำงานคลาสสนุกๆแบบนี้ เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำเวิร์กช็อปอะไรก็ตาม จะต้องแบบว่าไปตามเวิร์กช็อปซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยใครที่ไม่มีเวลาก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไป แต่ว่าบิมทราบมาว่าที่ทางสตูดิโอเนี่ยนอกจากจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีการ จัดเป็นอุปกรณ์เซต ดี ไอ วาย สามารถกลับไปทำที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ตรงนี้ก่อนอื่นเลยอยากจะให้พี่นกเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นการทำธุรกิจ แล้วก็สตูดิโอเวิร์กช็อปได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่าชื่อรัชนกตันคงจำรัดกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ ก็เป็นเจ้าของสตูดิโอ Pesano นะคะอ่าส่วนตัวเนี่ย background เป็น Interior Architect นะคะ จบจากสถาปัตย์ลาดกระบังค่ะ แล้วก็สนใจพวกงานศิลปะงาน craft มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะเอามาต่อยอดก็เลยเปิดสตูดิโอขึ้นเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัยนะคะ ได้เข้ามาทำงานศิลปะ แล้วก็งาน craft กับเราค่ะ อาจจะทำเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่าสร้างอาชีพได้ค่ะ
อืมแล้วพี่จูลี่ล่ะคะ
ค่ะ
มาร่วมกิจกรรมกับเราได้ยังไง
เออส่วนตัวเป็นคนชอบทำสบู่ค่ะก็เลยเริ่มหัดทำสบู่ค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ศึกษาจนกระทั่งเราเรามีความถนัดมีทักษะมากขึ้นนะคะแล้วก็เปิดสอนแล้วพอดีคุณนกมาเห็นคุณนกก็เลยชวนมาที่
ค่ะ
Pesano แล้วก็มาสอนทำสบู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่ Pesano เนี่ยมีการต่อยอดธุรกิจมาจากการเอ่อขายเครื่องใช้ภายในบ้านขายเอ่อเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงคิดที่จะต่อยอดมาเป็นการทำเวิร์กช็อปงาน craft หรือว่างานศิลปะอะคะ
อ่ะคือเราไปที่บาหลีเราก็รู้สึกว่างาน craft ที่นั่นน่ะคือสวยมากเขาทำแบบ ได้ละเอียดได้แบบสวยงามมากอะค่ะแล้วเราก็เลยนำเข้าเฟอร์นิเจอร์มาขาย
อ
แล้วแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ถูกใจไปซะทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เลยลองต่อยอดมาดูซิเพื่อให้มี
ืม
traffic เข้ามาในร้านมากขึ้นก็เลยจัดกิจกรรมทุกๆเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างผลตอบรับหลังจากที่เราได้มีการต่อยอดธุรกิจในการเวิร์กช็อปกิจ
ค่ะก็ได้รับความสนใจค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเด็กสมัยเนี้ยก็จะติด iPad iPhone จะแบบใช้เวลาเกี่ยวกับออนไลน์อย่างเงี้ยเยอะมากถ้าเกิดเขาได้มาเจองานจริงๆได้มาดมกลิ่นได้มาใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้ามันก็เป็นการแบบเสริมสร้างให้แบบมีทักษะที่ดีในชีวิตต่อไปอะค่ะอันนี้สำหรับเด็กนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะสมมติว่าเราตกงานจากยุคโควิดอะไรเงี้ย
อื ม
เราก็จำเป็นที่ต้องมีงานที่สองที่สามเพื่อที่รองรับ ค่ะเราก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่เราได้จากตรงเนี้ย มาทำเป็นกิจการของตัวเองได้ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่นกกิจกรรมที่ร้านเนี่ยมีทั้งงาน art แล้วก็งาน craft
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ถึงองค์ความรู้ว่าทำเอ่องาน craft คืออะไรงาน art คืออะไรหนึ่งสิ่งที่น่ารักมากๆแบบฟังแล้ว สะดุดตาสะดุดใจสะดุดหูนั่นก็คือชื่อร้าน Pesano
ค่ะ
Pesano คืออะไรคะ
เพซ่ามาจากว่าอ่าเป็น Swedish ค่ะเป็นคำสวีดิชมาจากรังนกค่ะคือเราอยากให้สถานที่แห่งเนี้ยมันแบบมีความอบอุ่นเป็นเหมือนบ้านคนที่เข้ามาแล้วแบบเป็น safe zone ว่าไม่ว่าจะเป็นใครจากไหนที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนี่ยค่ะเข้ามาก็จะได้แบบ
ค่ะ
เหมือนความรู้สึกดีๆได้รับกิจกรรมที่ดีๆได้แบบมีความสุขเพลิดเพลินไปกับการทำกิจกรรมตรงนั้นนะคะ
โอ้โหแค่ธีมก็อบอุ่นแล้วค่ะบีมขอเดาว่ากิจกรรมที่มีการเวิร์กช็อปที่สตูดิโอ
ค่ะ
Pesano เนี่ยต้องเป็นงาน craft หรือว่างานศิลปะที่เอ่อ ไม่ทำลายสุขภาพ เป็นงานธรรมชาติออร์แกนิก เข้าใจถูกไหมคะ
อ่าเราจะเน้นธรรมชาติเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นสบู่ที่คุณครูจูลี่สอนเนี้ยค่ะ เราจะเน้นเป็นสบู่จากน้ำมันธรรมชาติ ก็จะมีทั้งกวนร้อน กวนเย็น อย่างเงี้ยค่ะ จะใช้แบบเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พวกสบู่น้ำยี่ห้อทั่วๆไปมันก็จะมีแพคเกจจิ้งอะไรที่แบบ เป็นพลาสติกเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้อันเนี้ยเราทำเองตัดเองที่บ้านนะคะ ก็คือจะไม่มีพลาสติกไม่มีขยะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำเอ่อสบู่หลอมเทกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นสบู่หลอมเทคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ครูจูลี่อธิบายนะคะ ค่ะ
สบู่หลอมเทนะคะเป็นสบู่ที่ทำได้แม้กระทั่งเด็กก็ทำได้เพราะว่าเขาเนี่ย เราเนี่ยนำเบสสบู่อะค่ะ
ค่ะ
เอ่อที่สำเร็จรูปแล้วนำมาใช้ในการทำเป็นตัวสำคัญซึ่งพอเราพอเรามีตัวเบสอะค่ะเราก็แค่เอาเขามาหลอมแล้วก็มาใส่สีใส่กลิ่นใส่สารสกัดเพิ่มอย่างที่เราชอบ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ตัวผู้ทำด้วยว่าผู้ทำอยากจะได้อะไรผู้ทำก็เติมตรงนั้นลงไป
อ
ก็จะมีความหลากหลายแล้วก็ทำง่ายค่ะแค่หลอมเสร็จใส่สีใส่กลิ่นใส่สารสกัดต่างๆเสร็จก็เทลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งอะค่ะแล้วก็
ืม ค่ะ ค่ะ
พอเขาเซ็ตตัวแล้วเอาเขาขึ้นมาก็นำมาใช้ได้เลย
นี่ถึงเป็นที่มาของคำว่าสบู่หลอมก่อนแล้วค่อยเทนั่นเองค่ะ
อ่า
เมื่อกี้พี่จูลี่บอกว่าเด็กทำได้ บีมทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ <laughs> ทำได้แน่นอน
ทำได้เลยวิทยากรทุกคนบอกว่าบีมทำได้แน่นอน แต่ว่าจะออกมาเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ นี่มีความสามารถพิเศษนะคะ
ค่ะ
มีความสามารถพิเศษในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ บางทีปั้นเป็ดก็ออกมาเป็นหมู บางทีดับดอกไม้ก็ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นความสามารถพิเศษที่เดี๋ยวจะให้พี่นกกับพี่จูลี่รอดูแล้วกันค่ะ
ค่ะ
อยากเริ่มทำแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากจะทราบถึงวัตถุดิบ ว่าวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยค่ะวัตถุดิบหลักของเราเลยก็คือตัวเบสสบู่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราชอบแบบมาเติมสีเอง เราก็จะจะแนะจูลี่จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะตัวเบสสบู่ขุ่น
อืม
เขาจะให้สีแล้วก็ถ้าใส่สีเขาจะให้สีเป็นแบบสไตล์พาสเทลหน่อยๆอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเบสสบู่ใสเขาจะทำให้สบู่ใสแต่ว่าจะมีสีแล้วก็
ค่ะ
คือด้วยความเป็นใสของเขาอะค่ะก็เออเวลาใส่สีลงไปเนี่ยสีเขาจะไม่เพี้ยน
อ
อ่าแต่ว่าถ้าสมมุติคนที่ชอบลูกเล่นอีกอยากได้สารสกัดเพิ่มสำหรับคนที่
ื ม
แบบชอบสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกเบสสบู่กลุ่มนี้ค่ะ
อันนี้คือยังไงคะ
คือเป็นเบสสบู่ที่ใส่สมุนไพรในการทำตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะนำมาขายตามท้องตลาดซึ่งตัวเนี้ยค่ะก็คือทำมาจากตัว
ค่ะ
ฝางน้ำฝางผสมลงไป เราก็เหมือนกับมีเบสสบู่ที่ใส่น้ำฝางไปแล้ว เราก็แค่ไปเติมกลิ่นหรือสารสกัดอื่นเพิ่มเข้าไปอีกตามที่เราต้องการได้
อืม
หรือตัวนี้ค่ะเป็นเบสสบู่ที่ทำจากน้ำกาแฟ เขาก็จะช่วยเรื่องดีท็อกซ์ผิว
ค่ะ
หรือตัวนี้ทำจากรังไหมค่ะ
โอ
จริงๆตัวนี้เนี่ยต่อยอดมาจากแบบเอ่อรังไหมจากทอผ้าได้เลยนะคะ
้
เพราะว่าตัวเขาจะมีโปรตีนตัวรังไหมอะค่ะ
ค่ะ
พอมาทำเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวเบสสบู่ประมาณนี้ค่ะ
เบสสบู่ที่ทางเวิร์กช็อปใช้เนี่ยมันแตกต่างจากเบสสบู่ที่เอาไว้ทำในอุตสาหกรรมออกความงามทั่วไปยังไงบ้างอะคะ
เบสสบู่ที่เราใช้เนี่ยเราจะ base อยู่บนน้ำมันมะพร้าวค่ะ หรือน้ำมันที่เราใช้กินกันเลย
อืม
ค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันมะพร้าว ซึ่งจะให้ความขาวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ฟองแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ โอ้
น้ำมันละหุ่ง
ค่ะ
หรือถ้าเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่รังไหมเป็นเหลืองอยู่แล้ว เราก็จะใช้น้ำมันมะกอกลงไป อ่า คือน้ำมันมะกอกเป็นสีเหลือง ก็จะผสมกับรังไหมแล้วก็เป็นสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นไปอีกค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นแค่ตัวเบสเบสสบู่เนี่ยก็ก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพซึ่งเป็นคุณสมบัติจากน้ำมันธรรมชาติใช่ไหมคะ
เราจะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันมะกอกสิ่งเหล่านี้หาซื้อได้ที่ไหนคะตัวเบสสบู่
เป็นสบู่จริงๆมีร้านมีร้านทั่วไปตามร้านเคมีภัณฑ์ก็มีเขาก็มีขายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เลยคือร้านเคมีภัณฑ์กับร้านที่ขายวัสดุอุปกรณ์ทำสบู่
อืม
ค่ะหาซื้อได้เลยแต่ทีนี้ผู้ซื้อเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องดูนิดนึงเพราะแต่ละที่เนี่ยเขาจะให้มีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน อย่างบางร้านไม่ให้ฟองฟองน้อยกว่าอีกร้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องลอง
อ่านอกจากตัวเบสสบู่แล้วต้องเตรียมอะไรอีกคะ
ลองใช้ดู เบสสบู่เป็นตัวหลักลองมาถ้าเราอยากให้เบสสบู่เรามีกลิ่น
ค่ะ
เราก็ต้องใส่กลิ่นค่ะ กลิ่นเนี่ยจะมีสองแบบคือ
อืม
fragrance oil กับ essential oil
แตกต่างกันยังไงคะพี่จูลี่
fragrance oil เนี่ยคือน้ำหอมที่เกิดจากการสังเคราะห์ แต่ว่าเป็นเบสของน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะ ก็กลิ่นเขาจะมีความหลากหลาย แล้วก็คือด้วยความที่มันหลากหลายอะค่ะ มันจะตอบโจทย์คนใช้ว่าเอออยากได้กลิ่นวานิลา อยากได้เราก็ไปซื้อกลิ่นสไตล์วานิลา อยากได้กลิ่นผลไม้ก็ไปซื้อกลิ่นสไตล์ผลไม้ อยากได้กลิ่นดอกไม้ก็ไปซื้อกลิ่นสไตล์ดอกไม้เช่นกุหลาบคาโมไมล์อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ส่วน
ม
น้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะเป็นกลิ่นสไตล์อโรมาแล้วก็เขาจะเพิ่มสรรพคุณเรื่องของเอ่อการเยียวยารักษาอย่างเช่น ลาเวนเดอร์ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายช่วยลดความเครียดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยมีให้เลือกทั้งสองแบบเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเน้นไปที่
เราจะเน้นไปที่ Essence เอ่อ fragrance oil ค่ะ เพราะ fragrance oil เนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีความหลากหลาย
แต่ก็เป็น
แล้วก็เด็กๆจะชอบ
อ๋อ ซึ่งตัวน้ำหอมเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะสังเคราะห์แต่ก็คือเป็นน้ำมันธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง เพราะว่าเขาเป็นเกรดเครื่องสำอางอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากตัวน้ำมันที่เพิ่มความหอมลงไปในสบู่แล้ว ยังต้องมีอะไรอีกคะ
เอ่อสำหรับคนที่อยากได้อะไรเพิ่มอีก อย่างอยากตัวตัวสเบสบู่เนี่ยเขาจะให้ความชุ่มชื้น แต่ถ้าเราอยากได้ผิวขาว อยากได้ผิวชุ่มชื้นไปอีก อยากได้ลดผื่นเราก็จะใช้พวกสารสกัดค่ะ
ค่ะ
สารสกัดแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน อย่างเช่นธนาคาเขาก็จะช่วยเรื่องของการลดผด
อ๋อ
ลดสิว ลดการอักเสบ อย่างสารสกัดมะเขือเทศก็จะทำให้ช่วยผิว ช่วยให้ผิวกระจ่าง
ผิวขาวอ่า
ใช่ค่ะ ว่านหางจระเข้ก็ช่วยความเพิ่ม
ชุ่มชื่น
ใช่แล้ว
แล้วก็นี่โยเกิร์ตมีเยอะ อย่างนี้เราสามารถเอาสารสกัดแล้วก็มาทาตัวเองได้ <coughs>
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสารสกัดเป็นกลุ่มที่เขาสกัดจากพืชที่มีความเข้มข้นสูงมาก
ค่ะ อ่า
เราจะใช้เขานิดเดียวเองค่ะ
อย่าใจร้อนค่ะ อย่าหาทำเด็ดขาด
ถูกค่ะ
มี กลิ่น มีคุณสมบัติแล้ว
สุดท้ายก็คือสีค่ะ สีเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลย เราจะใช้สีอยู่ประมาณสองประเภท ก็คือสีน้ำสำหรับทำสบู่โดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
เป็นเป็น food grade ค่ะ food grade and cosmetic แล้วก็สีไมก้า สีไมก้าเนี่ยจะเป็นมาจากแร่ธาตุ เป็นเป็นจากหินนะคะเป็นพวกซิลิเกต
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สีไมก้าเนี่ยเป็นสีที่ได้จากตัวแร่ธาตุ ซึ่งเขาจะให้สีที่หลากหลาย แล้วก็มีความ metallic เขาปลอดภัยสูงค่ะ เพราะว่าเขาใช้กับเครื่องสำอาง
อันนี้ที่บอกว่ามาจากอะไรนะคะ
มาจากหิน
แร่
หิน
กลุ่ม
ธาตุ
แร่ธาตุแล้วได้สีสดใสแบบนี้เลยเหรอคะ
ค่ะกลุ่มแร่ ใช่ค่ะ อาจจะผ่านกระบวนการผลิตทางโรงงานนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าถามว่าปลอดภัยไหม ปลอดภัยค่ะเพราะว่า
อืม
กลุ่มไมก้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้ในอายแชโดว์
ค่ะ
ใช้ใน blush on อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็สัมผัสผิวเราได้อยู่โดยที่ไม่เกิดก่อให้เกิดอันตราย
แล้วอันนี้ล่ะคะบิมเห็นมีแบบวิ้งวิ้งข้างหน้าเนี่ย อันนี้คืออะไรคะพี่จูลี่
อันนี้ก็คือไมก้าค่ะ ไมก้าจะออกมาเป็นผงค่ะ
อ๋อ
ไมก้าเขาจะเป็นผงนะคะ
ก็คือจากแบบนี้มาสู่แบบนี้
อ๋อแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยคือครูจูลี่เนี่ยเอาเบสสบู่อะค่ะ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมไมก้าเป็นเทคนิคการทำลวดลายอะค่ะ
อื ม เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้คือครบหรือยังคะอุปกรณ์หรือว่าจะต้องมีพิมพ์หรือเปล่าคะ
ค่ะ อีก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือ สเปรย์เออแอลแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับไล่ฟองอากาศ เวลาเราทำเบสสบู่พวกนี้ค่ะ ตอนเราตุ๋นน่ะ มันจะมีฟองอากาศขึ้น หรือตอนเราเทจะมีฟองอากาศที่หน้าผิว
ค่ะ
เราก็จะใช้แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
อืม
ฉีดเพื่อไล่ฟองอากาศให้เขาให้สบู่เขาเนื้อเนียน
ต้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เก้าสิบ เก้าสิบห้า ดีที่สุดค่ะเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
ขึ้นไป
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็มีพิมพ์ด้วย
ใช่ แม่พิมพ์นี่ตามใจชอบเลยค่ะ เราชอบอยากได้กุหลาบเราก็ไปซื้อกุหลาบมา
ค่ะ
อยากได้แบบทรงกลม ทรงตัวอักษรได้หมดเลยค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเด็กจะชอบมาก
ค่ะ
เพราะเขาจะเขาจะเห็นความหลากหลายอะค่ะ
โอเค อุปกรณ์ครบแล้ว อยากจะรู้วิธีการทำแล้วค่ะ พี่จูลี่ใจร้อน อธิบายวิธีการทำการเตรียมตัวเบสสบู่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยตอนเราซื้อเบสสบู่มาเสร็จอะค่ะ ถ้าเจ้าไหนมาเป็นแผ่นเราต้องมาหั่นให้เขาเล็กลง
อืม
การหั่นให้เขาเล็กลงเนี่ยจะช่วยให้ เอ่อ เขาละลายง่ายขึ้น
ค่ะ
จากนั้นนะคะก็เอาก้อนเบสสบู่ที่หั่นแล้วอะค่ะ ใส่ลงไปในบีกเกอร์ เพื่อที่จะอุ่นเขาให้เขาให้เขา melt อะค่ะ ให้เขาละลาย
ค่ะ
พอเขาละลายได้แล้วเนี่ยจนเรียบร้อยไม่เหลือไม่เหลือ เอ่อก้อนเล็กๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาเขาอะค่ะมาใส่น้ำหอม ใส่สารสกัด ใส่สี ซึ่งสีที่เราใส่อะค่ะ เราสามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะอยากใส่ชอบืสีจัดก็ใส่เยอะ
อ ม
ชอบสีอ่อนก็ใส่น้อย
ซึ่งขั้นตอนที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็คือขั้นตอนของการละลายตัว
ละลายเบสสบู่ค่ะ
เบสสบู่ใช่ไหมคะ ทำไมเราจะต้องละลายบนบนน้ำอุ่นแบบนี้คะ ทำไมถึงไม่สามารถแบบวางบนเตาได้เลย
จริงๆวางได้เลยค่ะ เบสสบู่เนี่ยทำได้หลายแบบ เราสามารถเอาเข้าไปใส่ใส่ถ้วยแก้ว แล้วก็เข้าไมโครเวฟได้เลย
อ๋อ
ง่ายมาก แล้วก็วิธีนี้ง่ายที่สุด วิธีต่อมาก็คือเราสามารถที่จะตั้งแบบที่เราทำกันอยู่ ก็คือใส่เขาเรียก double boil ค่ะก็คือใส่ไว้ในน้ำอุ่นกับอันที่สามเลยก็คือการตั้งกับไฟเลย
ค่ะ
แต่การตั้งกับไฟเนี่ยข้อเสียของเขาคือความร้อนเร็วค่ะ
ค่ะ
ความร้อนเขาจะสูงเร็ว พอสูงเร็วปุ๊บเนี่ยเบสสบู่เขาจะเกิดฟอง
อื
พอเกิดฟองเวลาเทลงไปมันก็จะไม่ค่อยเนียนค่ะ
ม
แต่สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ก็ใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเตาแก๊สได้ค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วพอเขาเกิดฟองก็เอาเขายกเขาลงมา
ส่วนความถนัดของบีมก็คือไมโครเวฟอย่างเดียวค่ะ ไม่ว่าอะไรในโลกใบนี้เข้าไมโครเวฟเท่านั้นค่ะซึ่งตอนนี้ที่พี่จูลี่ทำก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเอ่อเขาเหลวได้ได้โอเคหรือยังอะคะ
ตัวนี้เหลวได้แล้วค่ะ ทีนี้เวลาถ้าสมมติว่าเราเราทำเขาอะค่ะ แล้วเราตั้งเขาทิ้งไว้เนี่ย เขาจะเกิดก้อนอยู่ข้างบน เหมือนข้างบนนะคะ
ค่ะ
มันเกิดอากาศ มันเขาสัมผัสอากาศ เขาก็จะแข็งก่อน แล้วเราก็เวลาก่อนเราทำอะค่ะเราอาจจะต้องเขี่ยเขาออกหรือเมล
อ๋อต้องเขี่ยออกเลยไม่ใช่ว่าไปคนให้เขาละลายไม่ได้
เออ melt ค่ะ melt เลยค่ะถ้าสมมตินั่นก็ถ้าความร้อนได้ถ้าเรายังอยู่กับความร้อนนะคะเราก็ melt ให้เขาละลายเลยค่ะ
ค่ะ อืมแต่ถ้าตอนนั้นคือไม่ได้อยู่บนเตาแล้วก็ต้องตักออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่อย่างนั้นมันจะไปเป็นก้อนแล้วก็ไม่เข้า shape กับโมซิลิโคน
มาเลยค่ะอยากที่จะลองทำให้เป็นสบู่ที่มีสีสันแล้วก็คุณสมบัติแล้วอันนี้คือเริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอเริ่มละลายแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะพี่จูลี่
หลังจากเราละลายจนเนื้อเหลวและไม่ไม่เหลือก้อนแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มใส่สีก่อนค่ะเราจะใส่สีไมก้าลงไปเพื่อให้เขามีความวิ้งวิ้ง
อ๋อ
metallic นิดนึงหลังจากนั้น่นะคะเราก็จะปรับสีเขาให้เขาอะ
นี
สีจัดขึ้นโดยการใช้สีน้ำซึ่งซึ่งตอนนี้เราใช้สีสีแดงนะคะเพราะว่าเราจะทำดอกกุหลาบให้ออกออกมาเป็นอมชมพู
อืม ค่ะ อ๋ออ่า
อ่า พอเราใส่แล้วก็ใส่สีไมก้าสีชมพูลงไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ผสมกับสีไมก้าสีขาวเพื่อที่จะ ให้เขามีความเป็น metallic ทั้งขาวและชมพู
ค่ะ นี
ค่ะพอ่เราใส่พอเราใส่ทั้งสองอย่างนี้เสร็จอะค่ะเราก็กวนเขาให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกับตัวเบสสบู่นะคะจากพอเราเห็นว่าเขาเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สารสกัดที่เราเลือกลงไป ซึ่ง ใส่สารสกัดเนี่ยค่ะเราจะใส่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของสบู่ที่เราทำอันนี้ค่ะเราจะด้วยความที่โมกุหลาบของเราเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมเราก็จะใส่สารสกัดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กรัม
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณสัก กะเอาค่ะหรือว่าจะใส่สักสิบหยดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วคนให้เขาเข้ากันแล้วเราก็เริ่มใส่น้ำหอมลงไปค่ะปริมาณน้ำหอมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
ต้อง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่า
เออไม่ไม่แล้วแต่เราชอบค่ะเราชอบเราก็ใส่เยอะหน่อยเราไม่เราชอบกลิ่นน้อยเราก็ใส่น้อยหน่อยแต่ว่าน้ำหอมเนี่ยไม่ควรใส่เกิน
ค่ะ อ๋อ
สามเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้แม้กระทั่งเป็น essential oil ด้วยนะคะก็เกิดการระคายเคืองได้เหมือนกัน
ค่ะ
พอเราใส่น้ำหอมเสร็จเนี่ยค่ะเราก็กวนให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันกับเบสสบู่ แล้วเราก็จะเทไปที่โมซิลิโคนนะคะ
ค่ะ
ให้เรียบร้อยเทไปค่อยๆเทค่ะค่อยๆหย่อนลงไปจนกระทั่ง มิดเต็มซิลิโคนแล้วก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะฉีดเขาเพื่อไล่ฟองอากาศ
อื
อ่าสบู่เขาก็จะเนื้อเนียนขึ้นค่ะ
ม ค่ะอันนี้ก็เทแล้วแล้วเราต้องรอนานขนาดไหนอะคะถึงจะสามารถทำให้เขาเซ็ตตัวได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเซ็ตตัว
แล้วก
แล้วเราก็แกะเขาออกมาจากโมค่ะพอแกะออกมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือเราสามารถใช้ได้เลยนะคะ
็ อ่า อยากเห็นแล้วค่ะอยากจะดูที่แบบว่าเราได้มีการหลอมลงไว้แล้วแล้วก็เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงออกมาหน้าตาเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้คือเริ่มเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
สังเกตได้ว่าเราจะเอาไปแช่ในตัวน้ำ
อันนี้คือ การแช่ในน้ำทีแรกเราแช่ในน้ำแข็งอะนะคะเพื่อเร่งทำให้เขาเนี่ยเซ็ตตัวเร็วขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ถ้า ที่ไม่ไม่อยากยุ่งยากเราก็ทิ้งเขาไว้ในอุณหภูมิปกติเลยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเซ็ตเองค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใจร้อนก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปไม่ได้ส่งผลต่อ่คุณภาพของสบู่ใช่ไหมคะพี่นกพี่จูลี่
ใช ไม่มีไม่มีเลยค่ะเพราะว่า
โอเค อยากลองแกะแล้วค่ะ
เดี๋ยวลอง ได้ค่ะเดี๋ยวแกะตรงโมตัวหนังสือได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะลอง
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ดูนะคะ
ที่เลือกให้บีมแกะ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ง่ายค่ะถ้ากุหลาบจะยากนิดนึงค่ะ
ค่ะ
โอเค ขอเป็นตัว E แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ฟึบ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  เอาจานมาใส่
ตา ตาดา นี่
ค่ะ
แล้วก็อยากเห็นพี่นกพี่จูลี่แกะดอกกุหลาบ อยากจะเห็นว่าที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย มันออกมา
คุณนกแกะเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไง
นะคะ
อันนี้ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก้อนใหญ่แล้วมันมี detail แบบเยอะอะค่ะ
เขาเป็น
ค่ะ
เขาเป็นโมสามมิติค่ะเขาจะค่อนข้างแกะยาก
อื ม อุ๊ สวยงามมาก
ก็คือเราต้องให้มันเย็นก่อนนะคะถ้าเกิดมันยังร้อนแล้วจับจับดูมันยังนิ่มอยู่คือห้ามแกะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จริงๆใส่ตู้เย็นได้นะคะให้มันแบบว่าเย็นเร็วขึ้นนะคะ
ได้ไหมคะ เชื่อแล้วค่ะว่ายากจริง เพราะว่าขนาดผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่นกพี่จูลี่ยังต้องแบบช่วยกันเลย นี่เรียบร้อยค่ะ อันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์หรือยังคะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
สามารถใช้ได้เลยทันทีหลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วแกะออกจากพิมพ์
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาถามว่ายากอย่างที่คิดไหม ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ว่าอาจจะต้องมีช่วงเวลาในการที่เราจะต้องเตรียมวัตถุดิบให้ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากยุ่งยากไปได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สตูดิโอสอนเวิร์กช็อป Pesano นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมการทำดอกสบู่ตัวนี้ค่ะ จะใช้เวลาส่วนมากประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
อ่าคอร์สของเราปกติจะประมาณสองถึงสามชั่วโมงค่ะ
ก็สามารถเลือกกิจกรรมได้ ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันจะมีการจัดสรรยังไงบ้างคะพี่นก
ค่ะ อาจัดสรรใช่ไหมคะก็คือเราจะมีในสถานที่แล้วก็นอกสถานที่ด้วยค่ะบางทีบริษัทห้างร้านอะไรอยากจะให้เราออกไปสอนข้างนอกเราก็ออกไปสอนได้ค่ะ
อืม
หรือถ้าเกิดที่สตูดิโอเนี่ยจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ก็สามารถเลือกดูเวลาตามตารางที่ทาง Pesano เนี่ยได้มีการเอ่อออกตารางมาว่าวันไหนทำอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะเราจะออกก่อนเดือนนึงว่าเออเดือนมีนาเนี่ยจะมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างสบู่ที่ที่เราได้
ค่ะ
มีการจัดเวิร์กช็อปให้เนี่ยส่วนมากมีกี่มีกี่แบบคะ หรือว่ามีแค่เป็นแบบนี้แบบเดียว
ค่ะ อ๋อมีสามแบบเลยค่ะก็คือจะมีอันนี้เป็นหลอมเทใช่ไหมคะจะง่ายที่สุดแล้วเด็กๆอะไรทำได้
ค่ะ
ส่วนอีกสองอย่างเนี่ยจะเป็นอ่าสบู่กวนร้อนกับสบู่กวนเย็นค่ะ
ด้านนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสบู่กวนเย็นเนี่ยจะสามารถทำเป็นลวดลายสีสันอะไรได้หลากหลายมากเลยค่ะ
โอ้
ค่ะแต่ว่ามันก็คือจะต้องเอาไปตากเอาไว้ก่อนประมาณสักสองเดือนถึงจะใช้ได้
สองเดือนเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสบู่กวนร้อนก็คือใช้ได้เลย
ค่ะ
สมมติอยู่ในสตูดิโอทำเสร็จตัดตัดตัดก็คือใช้ได้เลยค่ะ
อุ๊ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะครั้งหน้าอาจจะต้องมาแบบแชร์เทคนิควิธีการทำสบู่ก้วนร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ได ค่ะ กวนร้อนกับกวนเย็นค่ะมีสองแบบค่ะ
ส่วน คุณสมบัติเนี่ยก็ ไม่ทำร้ายผิวเหมือนกันก็คือด
ใชี่ใช่ค่ะ
ต่อสุขภาพผิวมีสารสกัดมีการตกแต่งอะไรเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะนอกจากการทำเวิร์กช็อปสบู่แล้วมีเวิร์กช็อปอื่นๆอีกไหมคะเมื่อกี้บอกว่ามีทั้งงาน
ค่ะ
art แล้วก็งาน craft
ใช่ค่ะก็คืองาน art เนี่ยจะมี paint สีน้ำวาดรูปนะคะแล้วก็มี paint จาน paint ชาม paint ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าส่วนงาน craft เนี่ยเราจะมีงานหลักๆอะค่ะจะเป็นเทียนหอม ค่ะแล้วก็มีสบู่นะคะแล้วก็มีงานเรซิน
อืม
เรซินจะทำเป็นเครื่องประดับเป็นตุ้มหูเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นจี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ทำขนมเป็นวุ้น สวยๆวุ้นดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะก็มีค่ะ
มีเยอะมากสามารถ
ใช่ก็มีหลากหลายค่ะ
เลือกแล้วก็จับจองกิจกรรมกันได้แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่บิมทราบมาก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปที่ร้านหรือว่าเชิญวิทยากรไปตามสถานที่อื่นๆเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
มีเซ็ต ดี ไอ วาย ขายด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มจะทำเซต ดี ไอ วาย เทียนหอมค่ะ
ค่ะ
ออกมาก็คือมีหลายหลากหลากหลายรูปแบบเลยอะค่ะ ก็คือสามารถที่จะซื้อแล้วก็ส่งไปรษณีย์แล้วอยู่ที่บ้านก็จะมีตัวอ่าเป็นเมนูสอนให้สอนทำอะค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็สถานที่ว่าสตูดิโอของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนบ้างหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะสตูดิโอนกอยู่ที่รามคำแหงร้อยสิบสองนะคะก็คืออยู่ในหมู่บ้านสัมมกรค่ะส่วนช่องทางการติดต่อสามารถดูใน Facebook นะคะก็คือ Pesano Decor หรือว่า ไอ จี อะค่ะก็คือ pesano dot k ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ดูได้ทั้งตารางการเวิร์กช็อปแล้วก็สั่งอุปกรณ์มา
ค่ะ
ดี ไอ วาย ทำเองที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ค่ะพี่นกพี่นกมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ได้ให้โอกาสเรามาจัดแสดงผลงานแล้วก็สอนผู้ท่านผู้ชมทางบ้านทำงานสบู่ในวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะ สนใจงานอาร์ตงานคราฟต์หรือกิจกรรมสนุกสนุก หรือว่าเป็นงานอดิเรกหรือว่าเสริมเสริมสร้างอาชีพอะค่ะก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้เพื่อที่จะมาคุยกันว่าอยากจะทำอะไรอยากจะ อ่ามีธุรกิจหรือว่าอยากจะทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆเนี่ยก็แบบ สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นกแล้วก็พี่จูลี่มากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ไอเดียดีๆ รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะต้องชื่นชอบแน่นอน โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในงาน art แล้วก็งาน craft นั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในเพจ Pesano แล้วก็ Instagram Pesano นั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะสนุกสนานมากๆเลยค่ะสำหรับวิธีการทำสบู่หลอมเท ไม่คิดว่าเราจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ใครที่อยากจะลองทำดู อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อยากจะหากิจกรรมดีๆทำนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่สตูดิโอเวิร์กช็อป Pesano นั่นเองค่ะ แต่ในรายการของเราค่ะจะมีความรู้ดีๆ ที่จะสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้ พบเจอกันได้ในรายการของเราค่ะ นั่นก็คือรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ บีมพี่นกและพี่จูลี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ